สวัสดีครับ ผมจ่าบอยเจบีหลอยซี่ Channel นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมอาจารย์ออร่อยซี่ครับอ้าวไม่ใช่เหรอ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเก่งสยามครับ
อ้าว
ผมเก่งสยามครับพี่น้องครับ
ครับคลิปนี้นะครับ
อาจารย์น็อต104ครับ
อย่างเพลงนกกระพูกตาโปนะครับ
นกกระฮูกตาโป
ก็ตอนแรกก็ว่าจะให้น้องเก่งช่วยร้อง แต่ดีว่าน้องเก่งเขาก็หลายนกเกินนะครับ
มันหลายนกเกินนะ เดี๋ยวผมก็จะมีปล่อยอีกเพลง
มีหลายซิงเกิล
นกเพนกวินเพลงนกเพนกวินออกมาเจ้านกเพนกวินก็จะกำลังจะปล่อยนะครับแล้วก็มีนกเจ้า แล้วก็นกนั่นนกเจ้าผมที่ผมปล่อยแล้ว
ไปแล้วนกจับไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ไหนมีหลายเพลงหลายซิงเกิลทีนี้มันทำให้เกิด
ก็เลยอาจารย์ตั้มเป็นพาอาจารย์ตั้มแต่งครับนั่งคุยกันอาจารย์ตั้มบอกว่า อยากกอบกู้นั่นนี่ให้เก่งแบบว่าอยากให้เก่งร้องแบบ พอดีก็นั่ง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 พอดีเพลงนี้คนชอบเยอะ คนมากหลาย คนชอบเยอะแล้วก็เลยมาไกด์กันลองดู คือเอาตอนแรกว่าเพิ่มคีย์มันสูง
ตอนแรกทำคีย์ คีย์มันสูงทีนี้เราก็เลยทำเผื่อ
ถ้ามีคนร้อง มาร้องตามผมก็คือจะยากอะเพราะว่า ถ้าให้อาร์มกับนวลมาร้อง ก็อาร์มก็ร้องได้แต่ว่ามันจะเค้นอารมณ์ไม่ได้
ลองได้ เผื่อชาวบ้านเขาด้วย
ลอง เอาคีย์ลงอีกหน่อย
เราลดมาเป็นคีย์ C นะครับนี่คือเล่นเป็นตัวอย่างคีย์ C
คีย์ซี่
นะครับตอนแรก
เฮ้ย
C
ซีเหรอ
คีย์ C ก่อนคีย์ C นะเดี๋ยวนี้ก็เลยลองให้
เนี่ย
เพื่อนๆพี่ๆ
พี่บอยจะรู้ไหมใครจะร้องเพลงนี้ดี
ฟัง เพลงนี้เหรอ
ถ้าจะร้องดีทำยังไง
จะร้องดีเหรอ
ร้องดีทำอย่างเงี้ย
ร้องดีก็ต้อง
มันเป็นไร พี่เล่นไปก่อน เดี๋ยวผมจะหามุกมาใหม่นะ
คีย์ C
ลองคีซี
ทีนี้จากที่เคยฟังตัวอย่างไป เดี๋ยวเกิดไว้ก่อนนิดนึงนะครับหลายคนทักเข้ามาดนตรีทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเสียงร้องเป็นอย่างนี้
ครับ ไก
คือมันเป็นไกด์ครับ
ตัวอย่างอะนะพี่น้องเอ้ยไม่คนอีสานเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าเขาบางคนไม่ได้อยู่วงการเพลงเขาไม่รู้ว่าไกด์คืออะไร
ตัวอย่าง ไม่รู้ ครับผม
ตัวอย่างอะนะตัวอย่างที่ให้นักร้องคนต่อไปมาหัดร้องคือเฮานะ
ใช่ใช่
ตัวอย่างทุกเพลงทุกเพลงมันต้องมีไก่ครับพี่น้องมันคือไก่เพลง
แต่ก็ดีนะ ที่มีคนเข้ามาพูดคุยก็ดีจากเมื่อก่อนเป็นป่าช้าเลย เดี๋ยวนี้โอ้โหสารพัดเลยก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ติชมนะครับแต่วันนี้ก็จะมาลองเล่น ลดคีย์ลงมา1คีย์เป็นคีย์ C ไม่เล่นดีแล้วร้องไม่ดีแล้วจะร้อง
ลอง <coughs> ไม่ร้องดีแล้ว
C นะครับ ลองฟังดูนะครับ
ลองเซิร์ฟเบิ้ง
อาจารย์ออสเป็นแบบคนห้องไห้แบบกินฮอดเมียไปนะ เอากินฮอดเอานางสาวนั่งห้องไห้
นางเสา
อาจารย์เอ้ย เปรียบโตเจ้าขึ้นนกกระโหก นั่งห้องไห้ ก็เคยสงสัยอยู่ว่า นกกระโหกนี่นามันคือตา ใหญ่ ที่แท้มันนั้นเสียใจ นั่งห้องไห้จนว่าตาโป คือเจ้าที่ทิ้งอ้ายไป บ่หัวซาใจเฮ็ดคืออ้ายบ่มีค่า สุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกนี่นามันก็คืออ้ายกอดขาเอา ไว้ เฮ็ดจังใดเจ้าก็ไปคือเก่า ที่ไม่ก็แค่ความเหงา และน้ำตา น้องกะฮูกตาโปผู้โพดพอในความหักย้อนบ่ฮู้จักว่าความหักเป็นแนวใด เมื่อเจ้าทิ่มอ้ายไป มีแค่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้าคนดีเหยียบใจทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้สา สุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า ชีวิตของอ้ายนี่นาก็คือ นกกะฮู กอดขาเอา ไว้ จึงได้เจ้าก็ไปคือเก่าทิ่มไว้ก็แค่ความเหงา และน้ำตา โอ้ น้องกะฮูกตาโปผู้โพดพอในความหักย้อนบ่ฮู้จักว่าความหักเป็นแนวใด เมื่อเจ้าทิ่มอ้ายไป มีแต่น้ำตา ฮู้บ่ว่าเจ้า คนดีเหยียบใจ ทิ่มอ้ายยังบ่ฮู้ สา สุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกก็คืออ้ายนั่นล่ะมันนั่งห้องไห้ สุดท้ายอ้ายก็ฮู้ว่า นกกะฮูกก็คืออ้ายนี่ล่ะ มันนั่งห้องไห้
เฮ้ย จริงเว้ย โอ้โหอันนี้คือ inner มาเต็มเลยร้องไห้จริงโอ้โหสุดยอด
ร้องให้จริง ร้องให้จริงสุดยอดอาจารย์อ็อด
เป็นไงครับลอง
เอ้าเป็นยังไงก็ห้องให้อีหลีเอา
ก็เพลงมันซึ้งครับ
บอกโอ้ยกินหอดเมียว่ะจัน
มันเข้ามันโดนใจกับ
กินหอดเมียเก่า
ครับ
โอ้โหสั่นได้
สู้ๆอาจารย์ มันนี้เมา
บอครับ
มันนี้เมาครับพี่น้องครับอาจารย์อ็อดลอยสีเมา
บ่เมา
อันส่งผมน่ะให้ตาเถอะนะ
อันนี้
หันข้างดิหันข้างดูดิ
โอ้ย ทรงผมเหมือนลุงข้างบ้านเลย
เลยน้องอัน
หมูอุดๆตัดให้
อ้วนอ้วน 104เห็นบ่
โอ
ค้รับ
โอ้ย
ทีมงานเดียวกันตัดกันเองครับ
โหเดี๋ยว
เครื่องมือไม่มัด
พี่น้องครับฝากผลงานเพลงนกกระฮูกตาโปนะครับ
โอ้
จาก
ดีครับโอ้น้ำตาไหลเลยครับ
จากปลายปากกาอาจารย์ตั้มวังดู แล้วก็เฮียตั้มหรรมต่ง แล้วก็อีกหลายคนซะเหลือเกิน ใคร
สนใจอยู่
ไปดูคลิปในช่องเก่งสยามจะรู้ว่าใครนั่งแต่งสดๆให้ดูเลย
สดให้ดูกันเลย
นั่งแต่งสดๆให้ดูเลยเพลงนี้
อันนี้ที่มาที่ไป
มันเป็นเพลงที่ พี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเพลงที่ ติดหูพี่น้องพี่น้องมาก นะครับ
รู้หลายคนร้องท่อนฮุกไปแล้วหลายคนร้องท่อนฮุกไปแล้ว
FC มาก เรา ทีมงานกันเลยว่ากันว่าจะเอาเพลงนี้มาทำการที่เฮ็ดเพลงเพลงหนึ่งนี่มันใส่งบหลายพอสมควรนะครับ
ใช่
ดีอย่างหนึ่งที่อาจารย์ตั้มวังดูแล้วให้JB Record ฟรีนะครับฟรีลิขสิทธิ์ ซึ่ง พี่บอยกับเฮียตั้มก็น่าจะทำ
ร่วมกัน ร่วมกัน
กระทารุ่นเบิ่งครับว่าไผสิมาร้องครับ ผมคิดว่าน่าจะ เหมาะสมนะหาคนร้อง
อาจารย์ออสร้องไปแล้ว
อาจารย์ออสร้องเหรออาจารย์ออสร้องแล้วเมื่อกี้
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้ได้อยู่
ได้ท่อนไหมเมื่อกี้ได้ท่อนไหม
แล้วพี่น้องเนาะขี้นี่ประมาณนี้แหละผมว่าขี้นี่แหละมันสิฟังสบายมันจะฟัง
น่าจะ
เดี๋ยวมันท่านได้ชินเดี๋ยวครับมันชินหูก็เดี๋ยวก็
สบาย
แต่
ไปได้
ถ้าของเก่งเองเนี่ยที่พี่ฟังนะ
ครับ
ดีมันได้อารมณ์
ครับผม
อันนั้นคือที่ฟังตัวอย่างไปเนี่ยคือยังไม่ได้ mix นะครับยังไม่ดิดเสียงอะไรเลยคือปล่อยธรรมชาติไปก่อนเพราะเก่งยังไม่ได้เนื้อเท่าไหร่นะครับซ้อมวันนั้นก็ใส่วันนั้นเลยว่าบางทีการร้องเพลงเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกซ้อมให้แม่นยำว่าดนตรีท่อนไหนเราสามารถไปได้หมดอย่างดนตรีว่าช่วยกันร้องหน่อยครับพอเรากลับมาที่ไมค์ต้องร้องได้เลยเข้าใจไหมครับนั่นแหละคืออธิบายให้คนที่เข้ามาฟังรับชมใหม่ที่นอกวงการได้ทราบว่าการทำเพลงนั้นมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ใช่ อ๋อ ครับ
หลายๆคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาคอมเมนต์แบบเฮ้ยคือคนอื่นจะได้ไม่ต้องทัวร์ลงท่านอะไรประมาณนี้
มันนี้
แม่นครับ
อาจารย์ตั้มแกป่วยแกมาไม่ได้
จะป่วยแกอยู่นู่นแก
แกมาไม่ได้แกอยู่ห้อง
อีกวันสองวันก็จะไปเยี่ยมแกอยู่นะครับเพราะว่าแกไปวันมาเมื่อ 4-5 วันก่อน
โทรมาบ
ก็แวะมาหาอยู่แล้วก็
อกว่า อาจารย์ตั้มวังดูโทรมาบอก เฟซบุ๊กมาบอกว่า เขาป่วยเขานั่นนี่ประมาณนี้ครับ
ป่วยอยู่
ช่วงนี้ก็บ่สำบายกันวะ
ทำอะไรไม่ได้
คือต้องการอยากให้ทุกคน
อากาศปรับเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลง
ให้กำลังใจแกด้วยนะครับเพราะตอนนี้แกก็
ป่วย
ตอนที่มาหาเราเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยไอหนักเลยนะครับ
ไอหนัก
แล้วก็โทรมาป่วยมาไม่ได้ปกติแกก็จะมาเที่ยวเย็นมาก็กลับไป อันนี้ 2 วันแล้วไม่ได้มานะครับก็ฝาก
ถืออากาศเย็นน้ำเด้อ
เอาไว้เท่านี้คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนยังไงก็ฝาก
ครับพี่น้องครับ
ติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจเด็กๆเดี๋ยวผมมีเพลงให้อาจารย์ตั้มวังดูอยู่รอให้แกหายป่วยก่อนนะครับประมาณ 2เพลง
เอา เพลงตัวนี้ออกง่ายบ่อาจารย์
อันนี้ก็ต้องรอตัวจริงเกิดก่อน แล้วเราตัวจริงยังไม่เกิด
หานักร้องกันมันวะ
หรือ
มี
ว่าเพลงได้แล้วครับ
จะเราจะเอา
น่าจะเป็นอาร์มกับนวล
รถขี่ ต้องรื้อดนตรีใหม่หมดเลยทำโครงสร้างใหม่หมดเลยแล้วก็ใช้เป็นคีย์ซี
อาร์มกับนวลคือร่องเสียงเขาน่าจะได้ประมาณนี้
ใช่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 เพราะว่าตอนที่ฟัง
ถ้ารอติดตามด้วยครับเด้อ
เพราะตอนแรกที่ฟังที่ผมทำดนตรีมาเนี่ยเพราะว่าการไกด์เนี่ยหนึ่งอาจารย์ตั้มมาดูไกด์ทิ้งไว้ก่อนเพราะเสียงแกค่อนข้างมาโทนสูงต่ำมาปุ๊บเนี่ยเสียงอาจารย์ตั้มวังดูเนี่ยพอลงต่ำปุ๊บหายเลย
นกกระฮูกตาโตเลย
เสียงหายเลยเพราะงั้นต้องดึงคีย์ฮะเหมือนเก่งเลยประมาณเดียวกัน
เหมือนผมนั่นแหละ เหมือนผม
แต่ว่าของจันตั้มยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นนักร้องประจำเลยไม่ได้ชำนาญเรื่องการร้องเพลงมาก แต่ว่าโทนเสียงจะมาสูง
ไม่ได้เป็นนักร้องโดยตรงแกเป็นนักแต่งเพลง
นะแต่งเพลงนะครับหลายคนก็บอกว่าแต่งเพลงเธออย่างนี้ ทุกคนมีโอกาสนะครับตราบใดที่อยู่กับผมผมอยู่ตรงเนี้ยผมให้ใครก็ได้ ถ้าผมอยากให้ ถ้าผมอยากทำนะครับมันอยู่ที่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์ผมนะครับเพราะว่าเราทำเองเพราะงั้นแนวทางดนตรีอาจจะไม่ไพเราะมากมายเพราะว่ามันเป็นลายเซ็นของตัวผมเองโดย
ใช่
ยุค 90 นะเนาะสตริงเราคอสตริงแต่ว่าผมมีความพยายามที่จะฝึกฝนดนตรีอีสาน หรือมีผู้ช่วยในวงการเข้ามาช่วยเหลือตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นตราบใดที่อยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใครก็เป็นนักร้องได้เหมือนกันอาจารย์อ๊อดก็เป็นได้แต่แกไม่เป็น นะ
ครับ
ได้อย่างเดียวคือร้องไห้ <laughs> ก็เป็นพระเอก MV อย่างเดียวขาเนี้ยนะครับ
ห้องหากินหอดเมียเก่า
ครับผมก็ขอจากลาพี่น้องไปก่อนยังไงก็ฝากติดตามผลงานทางน้องเก่งด้วยช่องเก่งสยามเฟซบุ๊กเก่งสยามแล้วก็ร้อยซี่อาจารย์อ๊อด
ครับพี่น้องครับ เพลงใหม่
ครับผม
นะเพลงใหม่ชื่อเพลง
หมดแก้วแล้วลืมเธอครับ
หมดแก้วลืมเธอปล่อยไปแล้วนะครับตอนนี้เท่าไหร่วิวแล้ว
ก็จะ400,000 วิวแล้ว
มานะก็แจกลิงก์
ติดตามให้เด้อครับเด้อ
ช่วยกันแชร์แล้วก็แชร์ไปแชร์มานี่แหละครับพี่น้องกันพวกกันดันกันให้ถึงที่สุดนะครับฝากทางช่องเฮียตั้มหรรมต่งด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานหลักๆของเราแล้วก็เพลงต่อไปเนี่ยที่เพลงที่ว่าคิดว่าจะทำร่วมกันเนี่ยเราจะเข้าไปลงที่ช่องเฮียตั้มหรรมต่ง
กดไลค์กดแชร์นำ
ส่วนแนวสตริงหรือแนวที่ผมทำบ้าๆบอเล่นปื้ดเรื่อยเปื่อยก็จะมาลงที่ช่องนี้นะครับช่องนี้เพราะว่าเป็นการฝึกฝนทำงานตัวเองด้วยแล้วก็ปั้นคนอื่นด้วยและคนที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมอยากให้คิดถึงอนาคตตัวเองว่า คุณไม่มีโอกาสที่อยู่ตลอดชีวิตชื่อเสียงมันไม่มีวันอยู่นานนะครับ
ความดีเท่านั้น
ครับ
ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทน
ใช่ทำตัวให้เป็นตำนานนะครับทำตัวเป็นตำนานแล้วก็เมื่อมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยควรจะปั้นสาขาตัวเองไปนะอย่างผมเนี่ยผมอยู่เบื้องหลัง
ตรงนี้ครับ ผมเลยเหมือนผมเลยแบ่งให้คนอื่นไปร้องดีกว่า
ใช่เพื่อแบ่งปันกันไปนะครับโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ